ขั้นตอนการดาวน์โหลดใบงานใน เว็บไซต์ DLTV นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเข้าที่เว็บไซต์ DLTV นะครับ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ พิมพ์ในช่อง ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ แล้วกด Enter ครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูที่ ชมล่วงหน้า เลือกชั้นที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างจะเลือกชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ แล้วก็เลือกรายวิชานะครับ ตัวอย่างจะเลือกวิทยาศาสตร์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตารางการออกอากาศนะครับว่าในใบงานแต่ละเรื่องนี้นะครับจะออกอากาศวันไหนนะครับ เราจะเริ่มใช้ในช่วงวันที่ สิบแปด นะครับ ช่วงทดลองออกอากาศนะครับ คือ สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับ ฉะนั้นเราก็จะดาวน์โหลดใบงานนะครับ ในที่นี้นะครับจะเริ่มแจกนักเรียนในวันที่ เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราก็คลิกที่ เรื่องที่เราต้องการนะครับกับตรงกับวันที่นะครับ ก็จะมีวิดีโอการสอนล่วงหน้านะครับ มีรายละเอียดเกี่ยวเกี่ยวกับรายวิชานะครับ มีสื่อสไลด์นะครับ ในการประกอบการสอนนะครับ สิ่งที่เรา จะเตรียมให้นักเรียนนะครับ ก็คือใบงานประกอบการสอนนะครับ ให้คลิกครับ ก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้านล่างนะครับ หรือถ้าใครใช้ Firefox นะครับ ก็ให้สังเกตดูที่ ว่าดาวน์โหลดจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดใบงานครับ คลิกนะครับที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีใบงาน ให้กับนักเรียนนะครับ เราก็เลือกปริ้นใบงานนะครับ หนึ่งชุดนะครับ เพื่อทำต้นฉบับนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนการโหลดแล้วก็ปริ้นต้นฉบับใบงานนะครับ